สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอก,กันกับตายอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ค่ะตายจะชวนทุกคนมาทําจุลินซีย์น้ํำสาวข้าวนะตายก็มีสน้ํำสาวข้าวเนี่ยในทุกๆวันเลยนะคะเพราะว่าหุงข้าวทานเองนะคะแม่ก็จะเก็บไว้ให้ตลอดเลยวันนี้เรามีไม่เยอะค่ะ เรามีอยู่ในกระแป๋งเล็กอันนี้นะคะเนี่ยอยู่ในกระแป๋งสีเขียวอันนี้นะแต่ก็เลยไม่ได้เตรียมขวดใหญ่มานะคะเราจะทําจุลินทรีย์น้ำสาวเข้าลงในขวดขนาดเล็กนะคะก็คือขวดขนาด600มิลลิตรนั่นเองค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะว่าเราต้องใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างแน่นอนอย่างแรกต้องมีน้ำสาวข้าวค่ะทุกคนอย่างที่สองนะคะก็เป็นขวดน้ำนะคะขวดเปล่านะแนะนำว่าให้ใช้เป็นขวดน้ำดื่มหรือขวดน้ำอัดลมก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นขวดน้ำอัดลมก็เอามาล้างก่อนนะคะไม่แนะนำให้ใช้ขวดน้ำมันพืชหรือว่าขวดที่มีความมัน ความเหน be, ียวแบบนี้ไม่แนะนำนะคะอย่างเช่นขวดน้ำอดรมณ์น้ำโออิชิอย่างเงี้ยได้น้ำเปล่าอย่างเงี้ยได้นะคะอย่างต่อมาค่ะก็คือน้ำตาลใต่เตรียมน้ำตาลมาแล้วนะคะน้ำตาลก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นน้ำตาลที่ไม่ขัดสีแบบนี้ค่ะทุกคนเป็นน้ำตาลที่ยังมีความยังมีสีของความเป็นเป็นสีน้ำตาลอยู่นะถ้าบางคนเนี่ย เคยส่งคําถามมาถามแต่ว่าใช้น้ําตาลที่ฟอกเป็นสีขาวแล้วได้ไหมจริงๆแบบนั้นก็ใช้ได้ค่ะแต่ว่าอยากจะแนะนําถ้าเลือกได้ก็ให้เลือกเป็นสีน้ําตาลแบบนี้นะคะที่ไม่ขัดสีนะต่อมาค่ะก็เป็นกลวยนะคะจะได้เทน้ําลงในขวดได้สะดวกค่ะ วันนี้จะพาทุกคนทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวแบบดั้งเดิมนะคะเป็นสูตรออริจินอลเลยคือไม่มีการผสมกับสิ่งอื่นใดก็คือจะมีแค่น้ำซาวข้าวแล้วก็น้ำตาล2ออย่างแล้วก็ทำการหมักทิ้งไว้เท่านั้นเองนะคะแต่ว่าข้อเสียของสูตรนี้เนี่ยใช้เวลานานนะคะกว่าจะเอามาใช้ได้ก็คือ21วันขึ้นไปแต่ข้อดีก็คือประหยัดงบประหยัดต้นทุนมากๆนะคะใครที่วางแผนการ ทําจุลินซีน้ําซาวข้าวได้เนี่ยที่แบบไม่รีบร้อนไม่รีบเร่งที่จะใช้มากเนี่ยก็ใช้วิธีนี้เลยนะคะเพราะว่ามันประหยัดมากๆส่วนวิธีอื่นๆมีอะไรที่มันสิ้นเปลืองกว่านี้ไหมเปลืองมาแค่นิดหน่อยเองค่ะก็คือเพิ่มเติมโดยการใช้นมเปรี้ยวนะคะขวดละ8บาท9บาท10บาทประมาณนี้นะเท่านั้นเองนะทุกคนแล้วก็ใช้งานได้เร็วด้วย1สัปดาห์ใช้งานได้ดีใช้งานได้เลยนะคะเอาล่ะทั้ง2ส,สูตรทั้ง2แบบดีเหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะ แต่วันนี้ตต่ไม่มีนมเปรี้ยวก็เลยจะขอใช้เป็นวิธีดั้งเดิมนะคะก็คือเป็นตัวที่ไม่ได้ใช้นมเปรี้ยวเป็นสูตรที่ไม่ได้ใช้นมเปรี้ยวค่ะอะตั้งขวดไว้แบบนี้นะคะหลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะตักน้ำซาวข้าวใส่ลงในขวดเลย ก็ไม่ได้ใส่เต็มมากนะคะก็จะใส่ไปประมาณนี้จริงๆแต่ลืมขั้นตอนไปนิดนึงนะคะทุกคนเราต้องใส่ของแห้งก่อนที่จะใส่ของเปียกนะตายขอเช็ดกล้วยให้แห้งนะคะแล้วก็ตต่ก็จะเติมน้ําตาลลงไปในทุกขวดก่อนนะคะทุกคนเอาละค่ะทุกคนกลับมาแล้วนะคะตายก็จะมาเติมน้ําตาลก,กันก่อนนะเราต้องเติมของแห้งก่อนนะคะตต่เองก็ลืมไป วันนี้เราใช้ขวดเล็กนะคะในการทำนะปกติใช้ขวด1,500มิลิลิตรเนี่ยแต่จะเติมน้ำตาลไป3ช้อนนะคะวันนี้แต่จะขอเติมไปประมาณหนึ่งช้อนครึ่งแล้วกันค่ะทุกคนอ่ะประมาณนี้นะคะเติม,ะะตมลงไปแล้วเราก็กะกะเอานะคะอ่าแบบนี้ อีกขวดโอ้โหน่าจะหนักมือไปหน่อยนะคะเลยไหลลงไปเยอะเลยเอาแล้วค่ะพอเราเติมน้ำตาลเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็มาเติมน้ำซาวข้าวลงไปต่อเลย ไม่ต้องเติมเต็มมากนะคะ <c oughs> ไม่ต้องเติมเต็มมากเพราะว่าให้เขามีช่องว่างของอากาศนะคะ <c oughs> โอ้นี่ค่ะ <c oughs> หลังจากนั้นนะก็ปิดฝาได้เลยค่ะ น้ำซาวข้าวยังเหลืออยู่นะเดี๋ยวไต่ทําเพิ่มนะคะนี่ก็มาถ่ายให้เพื่อนๆดูสามขวดก่อนแล้วกันค่ะปิดฝาแล้วก็เขย่าให้เรียบร้อยนะคะอย่าให้น้ำตาลมันค้างนอนก้นนะคะนี่น้ำตาลค้างอยู่แบบนี้เขย่าเลย ถ้าเพื่อนๆมีเข็มนะคะหรือว่าตะปูนะก็เจาะไปที่ฝาขวดสักหน่อยนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยแก๊สเยอะมากนะคะเขาจะได้เมีการระบายแก๊สออกไปนะคะเวลาที่เรามาตรวจสอบมาดูเขาเนี่ยมันจะได้ไม่อันตรายแก๊สไม่พุ่งนะ ก็ทําแบบนี้ค่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะสําหรับการทําจูลินซีน้ําสาวข้าวเราทําไว้เนี่ยเราหมักไปเลยนะคะ21วัน21วันจึงจะนํามาใช้ได้นะทุกคนแล้วทีนี้หลายหลายคนมีคําถามนะคะถามว่าเออตัวจุลินทรีน้ําสาวข้าวเนี่ยเราจําเป็นที่จะต้องตากแดดไหมเมื่อทําเสร็จแล้วเนี่ยต้องเอาไปพึ่งแดดพึ่งลมไหมไม่ต้องนะคะ เอาไว้ในที่ร่มรำไรนะทุกคนเอาไว้ในที่ร่มรำไรเลยนะคะพอครบเวลา21วันก็สามารถเอามาใช้งานเอามาใช้ประโยชน์ได้นะคะนี่คือจุลินทรีน้ำซาวข้าวที่เราได้ทำด้วยกันเมื่อสักครู่นี้นะคะเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยทั้ง3าขวดค่ะนี่นะคะจุลินทรีน้ำซาวข้าวนะทีนี้แต่จะพาไปดูตัวที่เขาเป็นแล้วว่าเป็นยังไงนะคะที่แต่ทำเสร็จแล้วเนี่ยหมักครบเวลาแล้วเนี่ยรูปร่างหน้าตาเขาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เอาละคะ่ะทุกคนนี่ก็คือจุลินรีน้ำซาวข้าวนะคะขวดที่เป็นแล้วนะคะอันนี้แต่ยังไม่ได้ทําการขย่านะเขาก็จะเหมือนมีการตกตะกอนอยู่ที่ก้นขวดนะคะเดี๋ยวเราจะลองขย่าเขาดูค่ะ,อะพอขย่านะคะสีเขาก็จะแบบนี้มีความขุ่นๆแบบนี้นะคะเปิดฝาให้เขาคลายแก๊สหน่อยนะนี่ละคะ่ะจุลินรีน้ำซาวข้าวตัวที่ทําแล้ว ครบเวลาแล้วนะคะแต่ยังใช้ไม่หมดนี่ก็เหลือขวดสุดท้ายนะคะเลยได้มาทำเพิ่มนะก็ระหว่างนี้จะต้องใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง EM หรือตัวอื่นๆสลับไปก่อนนะคะเพราะว่าจุลินรีน้ำสาวข้าวเหลือน้อยแล้วค่ะทีนี้ประโยชน์ของเขาเยอะมากนะทุกคนเอามาใช้รดพืชรดผักก็ได้ผสมน้ำในบัวรดน้ำหนึ่งบัวนะคะแล้วก็เทจุลินทรีน้ำสาวข้าวไปประมาณ3-4ช้อนราดรดต้นพืชต้นผักนะคะจะทำให้ต้นพืชต้นผักของเรามีสีเขียวใบดก เร่งการเจริญเติบโตเร่งการออกดอกออกผลด้วยค่ะนี่ค่ะแล้วก็ใช้ในการหมักปุ๋ยใช้ในการปรุงดินประโยชน์เยอะมากๆทำติดสวนไว้เลยนะคะเอาละค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ